สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่นี่กลับมาจากขอนแก่นนะครับ หน้างานขอนแก่นก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็มารับจ็อบครับ นี่ลูกรัง ลูกรังสวยๆ ครับ นี่มาทำถนนต่อนะครับ นี่กะว่าจะมาพักผ่อนหน่อยก็ไม่ได้พักแล้วครับพี่น้อง นี่มีงานลูกรังเราก็ทำลูกรังต่อ อันนี้ก็เรียกใช้ทีมงานรถดำมาช่วย รถดำกับรถไถ นี่บ้านเขาสร้างใหม่ ไอ้ที่ตรงนี้เราก็ถมนะครับ แต่ทีนี้ว่าไม่ได้ใส่ลูกรัง ทีนี้จะเอาอุปกรณ์ก่อสร้างเข้า มันก็ยังไงล่ะ ทางมันแฉะ พอหน้าฝน บอกแกตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับว่าให้ใส่ลูกรัง ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ ไม่เชื่อ นี่พอช่างมาลงมือทำปุ๊บ นี่ก็ลูกรัง นี่ทางเข้าไม่ได้ อันนี้ก็สั่งลูกรังมาจัดให้ครับ เพราะว่าลูกรังสต็อกเรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวรถไถกำลังมาครับ อันนี้เราเทไว้แล้ว อันนี้เทให้อย่างหนาๆ หน่อยเลย ถ้าไม่นี่ก็เสริมอีก ให้รถมันขนข้าวของเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าจะมีแต่ 10 ล้อหรือว่าพวกรถปูนรถอะไรเข้านี่มันนั่ง ลูกรังสต็อกครับ ลูกรังสต็อกเม็ดใหญ่ๆ สวยๆ นี่ใส่แบบนี้คือแน่นเลยครับ รับรอง รถไถเดินทางมาถึงแล้วครับ โอ้ ไม่ป้ายแดงเลยบ่ จัดไป L50 ครับ คูโบต้า ทุกวันนี้ก็คูโบต้าครองเมือง ไปเลย ตรงๆ ไปเลย ใส่โลเลย ใส่โลเลย ไปรอบหนึ่งก่อนเลย ไปรอบหนึ่งก่อนเลย ถ้าไม่ใส่หนาก็รถเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้อีก เดี๋ยวไล่ไปไล่มาเดี๋ยวมันก็จะออกข้างเอง ต้องรีบทำนะครับ นี่ถ้าฝนมาก็มันก็จะแฉะอีก รถหินรถทรายเข้ามาก็จะลื่นติดนะครับ นี่จัดไปเลย หายห่วงทีนี้ ลูกรังเม็ดใหญ่ๆ อย่างนี้เลยครับ มันแน่นดี ปัดมาทางนี้เลย นั่นละ เอาไปตรงนู้นเลย ไปยาวๆ ไปนู่น ยาวไปนู่น เจ้าของเขาเป็นตำรวจนะครับ เวลามาทำเราก็มาทำเองเลย เจ้าของแกจะไม่มาดูนะครับ ทำเสร็จก็แจ้งไปก็ แกก็โอนให้นะครับ ไปทางโน้นเลย ยาวๆ ไปพู้น อันนี้เราก็จะเกรดดูก่อนครับ ถ้ามันไม่นี่ไงก็ขาดเหลือ เดี๋ยวเสริมอีก เป็นดินถมใหม่ แล้วก็มันก็ยังไม่อยู่ตัว ก่อสร้างหน้าฝนก็จะลำบาก นี่ต้องทำให้ นี่เอาลูกรังมาใส่แล้วจบ ช่างเขาก็จะเข้าออกเข้าออกแบบไม่เปื้อนไม่อะไรด้วย นั่นแหละ ลากไปหาที่นู่น วางปูนวางอะไรเขาให้เรียบร้อย ไอ้กองโน้นก็ปัดไปโน่นเลย เอ้ย ไอ้กองนี่ก็ปัดไปโน่น กองเนี่ยปัดไปโน่น โอ้ย มันก็ยังแฉะอยู่นะพี่น้องนะ ต้อง นี่ถ้าใส่ตั้งแต่ดินแห้งๆ นี่ก็ไม่มีปัญหา นี่ใส่ไปประมาณ 10 รถนะครับ 10 รถ นี่ตรงนี้แหล่งแม่รัง ลูกรังแม่รังเลยครับนี่ สระลูกนี้ผมก็ขุด นี่ ตอนนั้นออก 200 มานะครับ นี่ก็มาขุดสระลูกนี้ ขุดสองลูก นี่ แต่แม่รังลูกรังทางนั้น ส่วนทางนั้นของเสี่ยมอดเขา เฮ้ย ปัดลงหลุมนี่นะ เออ นั่นละ เดี๋ยวแดดออกก็น่าจะนี่แหละ รถปิกอัพเข้าออกเข้าออกก็แน่น ดินข้างล่างมันหลวมด้วย นี่ก็ต้องค่อยๆ ย่ำไปย่ำมา เดี๋ยวถ้าไม่พอเราเอามาเสริมอีกครับ เอามาเสริม อ๋อ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครอยากได้ลูกรังก็สะกิดเรามา เรามีลูกรังสต็อกไว้นะครับ ในช่วงหน้าฝน นี่เรียกใช้เราได้ครับ ทีมงาน อ๋อ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม